โก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัญจตังเวทิธัมโภวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง ธรรมอันตาริปุริสุอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะ สุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสังอาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวะตา สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปะ โกโอปนยิโกปัญจ เวทิตัมโภวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆโอชุปฏิปันโน สาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคา ปะโต กวิโทอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัน สานังพุทโธภะคะวันตุสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากา เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัญจตังเวทิตังโพวินโยหิติสุปฏิปอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสา ติอิติปิโสภะคะวา สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตร วมนุสานังพุทธังภะคะวันตุสวะ คาโตภะคะวะตา โม อ้าวเบรกก่อนเบรกก่อนวางเลยวาง อ้าวช่วงที่หนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหม ฮะ อ๋อ เดี๋ยวเบรกก่อนนิดหนึ่ง อ๋อเทปูน
ครับ หล่อพระศูนย์ปฏิบัติธรรมศูนย์หนึ่งธรรมจักร์สุรินทร์ ก่อนที่จะทอดกฐิน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาองค์กฐินไปแห่ ในหมู่บ้าน ก็ไกลโขอยู่ หมู่บ้านกับหมู่บ้านกับพระกับวัดจะไกลกันอยู่
ระวังหกคุณทำสองมือนะคะสองมือ มือมันจะประคองแขนคุณจะไม่เป็นไรด้วย
ปู่แมน
มามือเดียว
ร่างของท้าวเวส ได้ร่วมกัน ประกอบคำซื่อ สิทธิชัยโสสมาน ธนัชชยมานิต
อ่าเบรกจ้าเบรกก่อนลูกอ่าช่วงที่หนึ่งจบแล้วใช่ไหม อ่า ทำ
ช่วงพัก ต่อแบบองค์พระ
อ๋อจะพูดบาทแล้วโอ้ใครมีหนึ่งบาท <laughs> ใครมีเงินนะเดี๋ยวจะบรรจุบาทแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์ยังไม่หลวงพ่อยังไม่ใส่เลยอย่างน้อยก็มาแล้วก็ต้องสิบห้าบาท <laughs> หลวงมาพอดี
ช่วงพัก
อ่า เดี๋ยว อาใครยังไม่สอนคุณแม่จะใส่ จะใส่รอบนะยิ่งใส่ยิ่งได้ยิ่งได้ เพิ่มนะ ออกเพิ่มหนึ่งบาท ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้นะโยมนะ เราใส่
ตอนนี้เป็นองค์ที่ห้าสิบห้าแล้วครับ เพราะจำนวนที่จะหล่อทั้งหมดร้อยแปดองค์หลวงพ่อทันใจ คุณวิชัยหล่อไปแล้วสามคุณติชัยคุณตินวลปั้นงาม และของข้าพเจ้าเองสององค์
อ้าว บรรจุเสร็จแล้วก็ อ้าวเกือบแล้วเกือบแล้ว อ่ะ คุณยายอยากจะใส่จึงเรียกบาทเข้าไปไม่ขัดศรัทธาว่าคุณโยมว่า เอาพอแล้วอาใส่เสร็จแล้วพอแล้วอ่าเพราะว่า อารออยู่อ่าโอเคใครยังไม่ใส่รีบใส่นะ อ่า บูชา
เอา
ค่าบูชาใครมีของดีใส่เลย
ไม่ใช่
นะ เนี่ยใส่ไว้นะกว่า กว่าองค์พระปฏิมากรพระพุทธรูปหลวงพ่อตั้งใจสมปรารถนา
ลงลง
สมปรารถนาจะสำเร็จ
ลง
อ่าเดี๋ยวเราค่อยเก็บออกก็ได้นะเก็บเก็บปัจจัยออกก็ได้แบงค์เพราะว่าเดี๋ยวสลายไปอยู่องค์พระพันปี นะเก็บใส่
เอาถ้าใครนั่นเอาแบงค์อะอธิษฐานแล้วแบงค์เก็บออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบงค์ไปใส่องค์กฐิน
อ่า
นะฮะเดี๋ยวแบงค์ไปใส่กองกฐินเพราะว่า
อ่าเดี๋ยวเรามาเก็บที่นี่ไม่เป็นไร
แล้วไม่ให้เอาแบงค์ใส่ ใครอธิษฐานแล้วเก็บแบงค์ออก
อ่าเดี๋ยวมาเก็บที่นี่ไม่เป็นไรโยมอธิษฐานอ้าวเดี๋ยวเปิดฝาบาทก็เก็บที่นี่เลย
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บเอาที่นี่มาเก็บเอาที่นี่ มาเก็บแบงค์เอาที่นี่
เก็บแบงค์อันนี้เนี่ยไม่จะใส่
อ่านี่นี่เก็บบางนี่นี่
พอแบงค์ใส่ไปในนั้นก็ได้ไปใส่องค์กฐิน
โยมตรงนั้นแหละเออตรงนั้นแหละเจ้าหน้าที่เราเก็บตรงนั้นแหละ
อันนี้มามา
เก็บแบงค์ เออ
มานะมานะมานะ ไม่ไม่ไม่เรียกแล้วนะ
อ่า
เร็วมาเกาะกันเร็ว มาเอาบุญลูกเรา
พลิก
เอาเกาะต่อต่อกันเอาลูกเกาะต่อต่อกันเอา อ่าตั้งจิตอธิษฐานต่อต่อกันเอานะ สาธุดังๆนะลูกนะ
อ่า สาธุสาธุ อ่าสาธุ สาธุ อ่าอนุโมทนารวยรวยเฮงเฮงปังปัง อ่าสาธุ
ขอบคุณครับ